สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้มาเอาจริงครับพี่น้อง สำหรับทีมงานช่างดวนนะครับ เบิ่งทีมงานเพิ่นมามื้อนี้ครับ 20 คนเลยครับ เอาจริงครับ มื้อนี้เอาจริง ปูน ปั่นปูนถ่าละทางนั้น ผสมปูนถ่าละครับ ทางนี้ก็หดน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง กะว่าสิเอามื้อเดียวให้แล้วเลยนะครับ สามห้องนี้ โอ้ คนแบกปูนก็แบกครับ คนผสมปูนก็ผสม คนหิ้วปูนก็หิ้วบาดนี้ คนเตรียมอุปกรณ์ฉาบก็เตรียมครับ เฮ็ดม้านะครับ ตั้งนั่งร้าน นี่คือความร่วมมือนะครับ ถ่ายระยะไกลนะครับ เราจะถ่ายระยะไกลไม่ให้รบกวนช่างนะครับ เฮาสิบ่ไปใกล้เพิ่นครับ มันสิกวน มันสิขวางเพิ่นว่าซั่นเถาะ ห้องแรกนั่นคือรดน้ำแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นปูน เป็นอิฐมวลเบานะครับพี่น้อง การรดน้ำแผงมันก็เลยเปียกเร็วนะครับ ชุ่มเร็วว่าซั่นเถาะ บัดนี้เวลามันเปียกนะครับ มันซุ่มแล้ว เวลาเฮาฉาบมันก็ติดเร็วนะครับ ฉาบปูนใส่ปึ๊บติดปั๊บนะครับนี่ ส่วนห้องนี้กำลังตั้งแผงนั่งร้านครับ ตั้งนั่งร้านแล้วก็จะขึ้น เนี่ย เอาไว้ยืนฉาบนะครับ สิฉาบไล่จากข้างบนลงมานะครับ ไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เอาหม่องมันยากก่อนนะครับ ห้องพุ้นก็ตั้งนั่งร้านเต็มแล้วครับ ห้องนี้ก็ตั้งแล้วนะครับ ส่วนห้องนี้ ห้องนี้กำลังแกะแบบวงกบนะครับ แกะแบบวงกบแบบช่องหน้าต่างนะครับ เมื่อวานเฮ็ดไม้ ตีไม้ขึ้นแบบเพื่อจะรอนะครับ ปูนแห้งได้ที่แล้ว กำลังแกะแบบนะครับตอนนี้ เอ้ย ปูนไงครับ ไปไกลบ่ได้ครับ ปูนไง ช่างดวนบอกว่า กองกำลังต้องเดินด้วยกำลังครับ นี่เพิ่มพลังด้วย ข้าวต้มขนมครับเนื่องจากช่วงนี้ บางหมู่บ้านนะครับ จัด บุญข้าวสากนะครับบางหมู่บ้านก็รอเดือนดับนะครับ บางพื้นที่เป็นเดือนดับนะครับเดือนดับก็คืออีก2 สัปดาห์นะครับ ศาสตร์ไทย ส่วนบาง พื้นที่เขาจัดพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นบุญข้าวสากนะครับ หิ้วปูนส่งครับหิ้วปูนส่ง ตอนนี้ยังเปิดรับออเดอร์เสื้อนะครับเสื้อรุ่นเปิดฤดูกาลนะครับของทางครอบครัวน้องหญิงเป็นลายสี ม่วงขาวกับชมพูขาวนะครับมี2สีนะครับพี่น้องราคาเหมือนเดิมครับ400รวมส่งนะครับสำหรับไซส์เด็ก ถึง ไซส์ XL นะครับส่วน 2XL ถึง 6XL ราคา450รวมค่าจัดส่งนะครับ ผู้ใดสนใจ สีใดรุ่นใดใส่ใดนะครับ ทักมาสอบถามทางเพจรัตนาพรแบรนด์นะครับหรือว่าทางเฟซบ่าวโทนนะครับ เฟซบ่าวโทนกะ คือ การสั่งเสื้อนะครับจองเสื้อหรือว่า ผ่านช่องทางเฟซหรือว่าทางเพจนะครับโอนบัญชีกสิกรไทยของแม่หน่อยนะครับ ส่วนผู้ใดจะมอบมาลัยนะครับเป็นมาลัยเปิดฤดูกาลให้น้องอุ๋งอิ๋งกะทักมาสอบถามหมายเลขบัญชีนะครับจะเป็นอีกบัญชีหนึ่งนะครับ บัญชีเสื้อบัญชีหนึ่งนะครับบัญชีมาลัยอีกบัญชีหนึ่งนะครับพี่น้อง ส่วนผู้ใด ต้องการนะครับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลาหรือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับบ่าวโทนกะ ใส่สองสีเลยนะครับ สีขาวดำกับสีแดงนะครับ แดงเงินนะครับขาวดำจะเป็น ชุบทองนะครับ ส่วนสีแดงจะเป็นชุบสีเงินนะครับ จะเป็นรูป ราหูนะครับ จันทร์กับพระอาทิตย์นะครับ พระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ด้านข้างนะครับ นี่ เสริมดวง เสริมดวงชะตานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ บ่าวโทนจะไปจุดธูปนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้จุดธูปที่ต้นโชคเก้าชั้นนะครับ จะไปจุดธูปที่จอมปลวกนะครับ จอมปลวกอยู่โพนที่ตู้รูเพิ่นอยู่นั่นแหละครับ อยู่หั้นจะมีจอมปลวก จอมปลวกหนึ่งนะครับ ที่บ่าวโทนเห็นไว้แต่โดนแล้วว่าจะไปจุดธูปขอเพิ่นอยู่หั้น แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสไปจุดจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยสิไปจุดนะครับ ขอโชค ขอตัวเลขนะครับ ที่จะนำไปเสี่ยงในวันที่ 1 ตุลานะครับ รัฐบาลไทยจะมาตัวเลขตัวไหนวันที่ 1 ตุลา ขอให้มาปรากฏที่ธูปที่สิจุดมื้อนี้นะครับ และกะลาวเพื่อนบ้านเฮานะครับ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง สิเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ ให้มาปรากฏในธูปที่สิจุดมื้อนี้นะครับ โชคไผหมานมันครับพี่น้อง บางคนเห็นกะบ่ได้ซื้อ บ่ได้ตามกะบ่มีโชค ถือว่าบ่มีโชคเนาะ บางคนเพิ่นเห็นแป๊บๆ เพิ่นก็จัดเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคไผหมานมันนะครับ เรื่องแบบนี้ เพราะว่าเฮากะบ่ได้ให้เชื่อ แต่มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ บ่ได้ชวนให้งมงายนะครับพี่น้อง แต่มันเป็นดวงไผดวงมันเนาะ บางคนเพิ่นเห็นจุดมื้อนี้ได้ตัวนี้ จุดมื้ออื่นได้อีกตัวหนึ่งจังซี้ เพิ่นก็ไปเสี่ยงเอาอีกตัวหนึ่ง มันบ่ถืกบัดนี้ <laughs> แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เสี่ยงทั้งสองโตทั้งสามโต เพิ่นก็ได้มีโชคนะครับ เรื่องแบบนี้ว่าไผบ่ได้นะครับ ส่วนเสื้อแบบ 7 วัน 7 สีนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านยังเหลือไซส์ XL นะครับ สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีโอรสนะครับ สี่สีนะครับ ไซส์ XL ทักมาสอบถามทางเฟซบ่าวโทนหน่อยครับ พร้อมส่งมากครับ เสื้อนี่พร้อมส่งนะครับ เสื้อเปิดฤดูกาลก็พร้อมส่งนะครับ คือทักมาโอนมามื้อนี้ส่งมื้อนี้เลยนะครับ เสื้อ ส่วนที่เหลือจากการจำหน่ายทางเฟซทางเพจแล้วนะครับ เราจะนำไปจำหน่ายหน้างานวันที่ 21 นะครับ เหลือส่ำใดไปขายส่ำนั้นครับพี่น้อง ส่วนผู้ใดจองทันก็คือทันนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ